สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมอย่างที่เห็นไปในวิดีโอตอนที่แล้ว ผมเทียบให้เห็นนะครับ ระหว่าง AutoCAD ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือ BricsCAD นะครับ ก็ หัวข้อนะ topic ที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นพูดถึงว่า BricsCAD มันคือ AutoCAD นะ แล้วผมก็ทำวิดีโอให้ดูนะในส่วนของเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ใน Channel YouTube รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ ก็ผมให้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันเหมือน AutoCAD แต่ว่าในส่วนของวิดีโอตัวนี้จะมาพาเพื่อนๆน้องๆเช็คแบบนี้ ผมขึ้นเป็น สอง จอนะ ขึ้นเป็น สอง จอให้เห็นเทียบให้เห็นนะครับว่าไอ้คำว่าเหมือน AutoCAD เนี่ยมันเกินจริงไปไหมอ่ะมาเริ่มต้นกันทางฝั่งของ AutoCAD ก่อนนะครับ AutoCAD ที่ผมใช้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ ส่วน BricsCAD เป็น วี ยี่สิบสาม นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อไปได้ที่ Digitech วันจำกัดไม่สิ ฝาก อีเมลไว้ เดี๋ยวผมจะให้ทางตัวแทนจำหน่ายเขาติดต่อไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมารีวิวให้ดูก่อนนะอ่ะเทียบจาก AutoCAD AutoCAD หน้าต่างปกติเนี่ย เราจะเห็น detail ประมาณนี้ ผมจะขยายให้ดูก่อนเด้อ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าต่างปกติของ AutoCAD นะ ใครที่ใช้ตั้งแต่เวอร์ชันสองพันสิบเก้า ขึ้นมาก็จะคุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่มจากนะครับแถบด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเป็น menu bar นะด้านบนเนี่ยนะฮะ จากนั้นก็จะเป็นแถบ ribbon เนี่ยนะฮะ ซึ่งตัวก่อนที่จะลงมาถึงแถบ menu bar เนี่ย อันนี้เป็น Customize Quick Access Toolbar ซึ่งมันจะ Standby ตัวที่จะใช้งานบ่อยๆ อยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Workspace Switching นะ ประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดส่วนอื่นๆ ไล่ระดับลงมาก็จะเป็นในส่วนของแถบ Model Space นะหน้าสีดำ จากนั้นก็จะมาที่บรรทัด Command Line ด้านล่าง รวมถึง Status Bar ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีจุดที่ควบคุม Status Bar ก็คือ Customize อ่า อันนี้ก็เอาไว้ควบคุม Status Bar ทั้งหมดนะ อันนี้คือ อ่าลืมไปมีหน้าโมเดลแล้วก็ต้องมีหน้า Layout ครับ Layout หนึ่ง Layout สอง นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเนาะ อันนี้เห็น detail คร่าวๆของ ตัว AutoCAD ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นจอเล็กเหมือนเดิมนะ โอเค อันนี้ลงมาเป็นจอเล็กแล้วนะ อันนี้คือเห็นคร่าวๆนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของ BricsCAD บ้างนะครับ ผมจะขยายขึ้นไปเป็นจอใหญ่ก่อน นี่นะครับ BricsCAD นะ ก็ ไล่รายละเอียดเหมือนกันครับ แต่ว่า menu bar จะอยู่แถบบนรองจากตัว title menu bar อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็น คือจุดที่น่าสนใจก็คือมันสลับ ในส่วนของตำแหน่งกันอ่าเมื่อกี้ผมอธิบายเกินเกินไปแล้วนะ ในส่วนของแถบ menu bar เนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ด้านล่าง แต่ตัวนี้มันอยู่ด้านบนนะครับไอ้ Customize Quick Access Toolbar เนี่ยมันก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับ จากนั้นก็จะเป็น ribbon เลยอ่ะก็เริ่มจาก Home ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับในจุดของ Customize คืออ่า Customize อ่ะผมพูดสั้นๆแล้วกัน Customize เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเข้ามานะ อยู่ในนี้นะฮะ อยู่ในนี้นะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ย ในส่วนของ ใครที่ใช้งาน AutoCAD ในพวกตระกูล Isolate นะมันจะมี การซ่อนเก็บงาน ซึ่งจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ Status Bar นะ แต่ BricsCAD เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ นะแล้วก็เป็นมี Setting ด้วยอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมามาล้วงลึกกัน แต่โดยรวมนะครับ มันมีฟังก์ชันใช้งานเหมือนกัน นะ แล้วก็ Workspace Switching ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าด้วยนะ แต่ส่วนตัวผมมักผมมองว่ามันน่าจะเอาออกมา Standby ไว้เฉยๆอะนะครับ ประมาณนั้นนะอ่ะในแถบของหน้าโมเดล สีดำเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ สีดำนี่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นกระดาษ นี่กระดาษ หนึ่ง กระดาษ สอง นะครับ จุดที่น่าสนใจ คือบรรทัด command line เนี่ยบรรทัด command line อยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้ว status bar ค่อนข้างเล็ก นะฮะ status bar ค่อนข้างเล็ก คือถ้าเราดูที่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดเนี่ยที่ปุ่ม Customize ของเขาเนี่ย นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่อย่างนี้ ซึ่งบางตัวของ AutoCAD ไม่มียกตัวอย่างเช่น นะครับ ปุ่ม คิว พี นะ Quick Property นะซึ่งจริงๆแล้วมันเอามา Standby อยู่ที่ตรงนี้แทนไง นี่นะครับ มันเอามา Standby อยู่ที่ตรงนี้แทน อ่าโอเคนะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจได้ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ผมจะปรับไปเป็น หน้าจอเล็ก แล้วก็จะคราวนี้จะเทียบให้เห็น คราวนี้จะเทียบให้เห็นนะ เทียบเป็นช็อตต่อช็อตเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดหน้าจอเล็กลงมาก่อนนะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาเทียบกัน อ่ะ ผมเอาจุดแรกก่อนนะ ในส่วนของจริงๆ เริ่มจากแถบ menu bar แถบ menu bar เนี่ยก็จะมีไฟล์ edit view insert setting นะครับ แล้วก็จะมี tool มี draw มี dimension modify parametric เอ่อ express tool window นะ ประมาณนี้คร่าวๆ ในนี้ก็เหมือนกันฮะนี่ฮะ ในนี้เหมือนเหมือนกัน แต่จุดที่ไม่มีคืออะไร อ่า format ฮะ นี่ฮะ ฟังก์ชัน format นะครับ ของเขาในนี้ไม่มีนะ ฟังก์ชัน format นะครับ อ่าเดี๋ยวตอน ทำหลักสูตรการสอนเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชัน format จากตรงไหน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับหัวข้อตรงนี้ฮะ เนี่ย setting เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแค่คำ ผมจะให้ดูที่ Home ก่อน Home Home ของตรงนี้นะฮะ Home ของแถบ Ribbon ของ AutoCAD นี่ฮะ ฝั่งนี้ จะแบ่งออกเป็น Panel Panel แบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมี Draw Modify นะครับ Layer Block อะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราคลิกขวาที่ตรงนี้ ฝั่ง Show Panel เนี่ยนะครับ ในส่วนของ AutoCAD เนี่ย อันนี้คือผมติ๊ก อันไหนที่มีเครื่องหมายถูกเนี่ย คือผมเอามาเอามาใช้งาน ตัวไหนที่ไม่มีเครื่องหมายถูก ผมไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้ในฝั่งของ Home ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเมนู Draw นี่ฮะ Draw Modify Annotate Layer Block Property Group นะฮะ Entity นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Compare ซึ่งเมื่อกี้ก็คร่าวๆนะฮะ ที่ผมให้ดูเป็นเป็นหน้าหน้าจอใหญ่เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะฮะ มันก็จะมีกรุ๊ปมีพวกอะไรต่างๆอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดจริง ๆ ก็ผมก็มองว่ามองว่าใกล้เคียงกันอะยกเว้นในส่วนของ drawing compare เนี่ยนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมทำหน้าต่างเล็กกลับไปก่อนนะครับ นะครับ ผมสรุปก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งส่วนตัวนะผมก็ยังให้ประมาณ ผมก็ยังให้ไม่เกิน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่เหมือน AutoCAD นะ ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคือคือความหมายที่ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายถึงฟีเจอร์มันนะ หมายถึงหน้าต่างการใช้งานของเขานะครับ แต่คุณสมบัตินะครับ โดยรวมนะ โดยรวมถ้ามองกันจริงๆก็ถ้าเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ใช้งานได้อยู่แล้วแหละ ทดแทนในส่วนของ AutoCAD นะครับ แล้วประเด็นคือ BricsCAD เนี่ยซื้อขาดในราคาที่ไม่แพง หรือเช่าใช้แบบไม่แพงเนี่ย ผมก็มองว่าก็เหมาะสมนะครับ เหมาะสมเนาะก็เพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงนะครับ คิดยังไง อยากจะให้ดูตรงหัวข้อไหนนะครับ compare ตรงไหนนะครับ ก็แจ้งเข้ามาใน ในวิดีโอให้ทราบแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะ อันนี้คือผมส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆน้องๆทางเพจทาง Channel แล้วก็ในส่วนของ TikTok แล้วนะ ใครที่ใครที่ติดตั้งโปรแกรมไปแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอออกไปให้เพื่อนๆน้องๆได้ลองเรียนกัน แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแจกให้ด้วยสำหรับ BricsCAD นะครับผมประมาณนี้เนาะก็ฝากด้วยนะครับในเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ห้องเรียนออนไลน์ที่เป็นสมาชิกนะครับ ใครสนใจจะเข้าไปเรียนก็เข้าไปได้นะครับ ที่เพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ห้องเรียนออนไลน์ที่เป็นรายเดือนนะครับสามสิบห้า บาทนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะโอเค ก็เหมือนเดิมเนาะใครที่อยากจะให้ compare ตรงจุดไหนก็บอกมาได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป สวัสดีครับ